สวัสดีค่ะบัวสโรชาจากเพจ Updo by BuaBlink ที่ ATH Channel บน YouTube สำหรับวันนี้นะคะบัวขอนำเสนอลุคสาวเท่ด้วยผมรีดตรงสไตล์นางแบบบนรันเวย์นะคะ แล้วบัวก็จะเพิ่มกิมมิคเก๋ๆค่ะ ด้วยการถักเปียก้างปลาค่ะ ซึ่งรับรองเลยนะคะ ว่าพอทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะต้องดูเรียบหรูแต่ว่าดูมีอะไรแน่นอน ไปชมกันเลยค่ะสำหรับลุคของบัวในวันนี้นะคะบัวจะมารีดผมให้ตรงเป๊ะค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะบัวก็จะฉีดเจ้าสเปรย์กันความร้อนจาก TRESemme ลงไปก่อนค่ะ ฉีดให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ แล้วรอให้ผมแห้งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นรีดผมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามารีดผมกันนะคะ โดยวิธีการรีดผมของบัวเนี่ยคือบัวจะแบ่งผมออกเป็น2ส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างค่ะ เอาเลยรวบผมข้างบนเก็บขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แบ่งออกมาชอบไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนหมดศีรษะเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะแสกผมตรงกลางนะคะ หรือใครจะทำเบี่ยงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย แต่วันนี้นะคะ บัวจะแบบ แสกกลางค่ะ เพราะรู้สึกว่าดูจะเป็นลุคนางแบบบนรันเวย์นะคะ แล้วก็มัดหางม้าเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นถักเปียก้างปลากันเลยค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ โบก็จะฉีดเจ้าตัวนี้ค่ะ TONI & GUY Matte Texture Dry Shampoo ค่ะ ซึ่งจะทำให้ผมเนี่ยมี texture นะคะ ก่อนที่จะเปียผมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราไม่ได้สระผมเนี่ยมันจะดีมากค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมของเราเนี่ยฉีดลงไปแล้วมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ ตรงเขาเรียกอะไรหางม้านะคะ ที่เรากำลังจะถักเปียค่ะ โอเค เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักเปียก้างปลากันเลยค่ะ โดยวิธีการนะคะ บัวจะแบ่งผมออกเป็น2ส่วนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ปลอยผมเล็กๆจากริมสุดฝั่งซ้ายนะคะ ย้ายมาที่ฝั่งขวาเลยค่ะ แล้วก็หยิบปลอยผมฝั่งขวานะคะ แบบนี้นะคะ ย้ายมาที่ ฝั่งซ้ายเลย แบบนี้นะคะ ทำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ความยาวที่สาวๆต้องการค่ะ โดยเคล็ดลับของบัวนะคะ ก็คือยิ่งเราหยิบปลายผมเล็กเท่าไหร่นะคะ เปียก้างปลาของเราที่ได้เนี่ยก็จะยิ่งละเอียดแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นจะเมื่อยแขนนิดนึงแต่ถ้าอยากสวยก็ต้องอดทนค่ะ <laughs> พอได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้หนังยางมัดได้เลยค่ะ แล้วโบจะดึงเปียให้ฟูขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตกแต่งด้วย ที่มัดผมสวยๆค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวโบจะใส่อีกหนึ่ง Product ค่ะ นั่นก็คือเจ้า TONI & GUY Shine Gloss Serum ตัวนี้ค่ะ ที่จะทำให้ปลายผมของโบเนี่ยเงางามน่ามองขึ้นค่ะ ใช้แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถูลงบนฝ่ามือนะคะ เพื่อเป็นการกระจายเซรั่มนะคะ แล้วก็ ลูบเลยค่ะ โบจะเน้นที่ตรงหางม้าที่เหลือออกมาตรงนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถจะไปเดินเฉิดฉายอย่างกับนางแบบบนรันเวย์ได้เลยนะคะ แล้วสำหรับ Product ที่โบใช้ในวันนี้ก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดอัปเดตเทรนด์ผมใหม่ๆจากบัวก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ ATH Channel บน YouTube ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย